ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงเป็นผู้มีสติ มีสัมปชัญญะ เมื่อรอคอยการตาย นี้เป็นอนุสาสนีของเรา สำหรับพวกเธอทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้มีสติเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ เป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดความยินดีและยินร้ายในโลกออกเสียได้ เป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำ เป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำ เป็นผู้ตามเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดความยินดีและยินร้ายในโลกออกเสียได้ อย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย เรียกว่า ภิกษุเป็นผู้มีสติ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้มีสัมปชัญญะเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ เป็นผู้รู้ตัวรอบคอบในการก้าวไปข้างหน้า การถอยกลับไปข้างหลัง การแลดู การเหลียวดู การคู้ การเหยียด การทรงสังฆาติ บาตรจีวร การฉัน การดื่ม การเคี้ยว การลิ้ม การถ่ายอุจจาระปัสสาวะ การไป การหยุด การนั่ง การนอน การหลับ การตื่น การพูด การนิ่ง อย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย เรียกว่า ภิกษุเป็นผู้มีสัมปชัญญะ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะ เมื่อรอคอยการตาย นี้แล เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ถ้าเมื่อภิกษุมีสติมีสัมปชัญญะ ไม่ประมาท มีความเพียรเผากิเลส มีตนส่งไปแล้วในธรรมอยู่อย่างนี้ สุขเวทนาเกิดขึ้นไซ เธอย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่า สุขเวทนานี้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา แต่สุขเวทนานี้ อาศัยเหตุปัจจัยจึงเกิดขึ้นได้ ไม่อาศัยเหตุปัจจัยแล้วหาเกิดขึ้นได้ไม่ อาศัยเหตุปัจจัยอะไรเล่า อาศัยเหตุปัจจัย คือกายนี้นั่นเอง ก็กายนี้ไม่เที่ยง มีปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น สุขเวทนาที่เกิดขึ้น เพราะอาศัยกายซึ่งไม่เที่ยง มีปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้นดังนี้แล้ว จักเป็นสุขเวทนาที่เที่ยงมาแต่ไหน ดังนี้ ภิกษุนั้นเป็นผู้ตามเห็นความไม่เที่ยงอยู่ ตามเห็นความเสื่อม ความจางคลายอยู่ ตามเห็นความดับไป ความสลัดคืนอยู่ ในกายและในสุขเวทนา เมื่อเธอเป็นผู้ตามเห็นความไม่เที่ยงอยู่ ในกายและในสุขเวทนาอยู่ดังนี้ เธอย่อมละเสียได้ ซึ่งราคานุสัย ในกายและในสุขเวทนานั้น ภิกษุทั้งหลาย ถ้าเมื่อภิกษุมีสติมีสัมปชัญญะ ไม่ประมาท มีความเพียรเผากิเลส มีตนส่งไปแล้วในธรรมอยู่อย่างนี้ ทุกขเวทนาเกิดขึ้นไซ เธอย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่า ทุกขเวทนานี้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา แต่ทุกขเวทนานี้ อาศัยเหตุปัจจัยจึงเกิดขึ้นได้ ไม่อาศัยเหตุปัจจัยแล้วหาเกิดขึ้นได้ไม่ อาศัยเหตุปัจจัยอะไรเล่า อาศัยเหตุปัจจัยคือกายนี้นั่นเอง ก็กายนี้ไม่เที่ยง มีปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น ทุกขเวทนาที่เกิดขึ้น เพราะอาศัยกายซึ่งไม่เที่ยง มีปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้นดังนี้แล้ว จักเป็นทุกขเวทนาที่เที่ยงมาแต่ไหน ดังนี้ ภิกษุนั้นเป็นผู้ตามเห็นความไม่เที่ยงอยู่ ตามเห็นความเสื่อม ความจางคลายอยู่ ตามเห็นความดับไป ความสลัดคืนอยู่ ในกายและในทุกขเวทนา เมื่อเธอเป็นผู้ตามเห็นความไม่เที่ยงอยู่ ในกายและในทุกขเวทนาอยู่ดังนี้ เธอย่อมละได้ ซึ่งปฏิฆานุสัย ในกายและในทุกขเวทนานั้น ภิกษุทั้งหลาย ถ้าเมื่อภิกษุ มีสติมีสัมปชัญญะ ไม่ประมาท มีความเพียรเผากิเลส มีตนส่งไปแล้วในธรรมอยู่อย่างนี้ อุเบกขาเวทนาเกิดขึ้นไซ เธอย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่า อุเบกขาเวทนานี้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา แต่อุเบกขาเวทนานี้ อาศัยเหตุปัจจัยจึงเกิดขึ้นได้ ไม่อาศัยเหตุปัจจัยแล้วหาเกิดขึ้นได้ไม่ อาศัยเหตุปัจจัยอะไรเล่า อาศัยเหตุปัจจัยคือกายนี้นั่นเอง ก็กายนี้ไม่เที่ยง มีปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น อุเบกขาเวทนาที่เกิดขึ้น เพราะอาศัยกายซึ่งไม่เที่ยง มีปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้นดังนี้แล้ว จักเป็นอุเบกขาเวทนาที่เที่ยงมาแต่ไหน ดังนี้ ภิกษุนั้นเป็นผู้ตามเห็นความไม่เที่ยงอยู่ ตามเห็นความเสื่อม ความจางคลายอยู่ ตามเห็นความดับไป ความสลัดคืนอยู่ ในกายและในอุเบกขาเวทนา เมื่อเธอเป็นผู้ตามเห็นความไม่เที่ยงอยู่ ในกายและในอุเบกขาเวทนาอยู่ดังนี้ เธอย่อมละเสียได้ ซึ่งอวิชชานุสัย ในกายและในอุเบกขาเวทนานั้น ภิกษุนั้น ถ้าเสวยสุขเวทนา ก็รู้ชัดว่า สุขเวทนานั้นเป็นของไม่เที่ยง และเป็นเวทนาที่เรามิได้มัวเมาเพลิดเพลินอยู่ดังนี้ ถ้าเสวยทุกขเวทนา ก็รู้ชัดว่า ทุกขเวทนานั้นเป็นของไม่เที่ยง และเป็นเวทนาที่เรามิได้มัวเมาเพลิดเพลินอยู่ ดังนี้ ถ้าเสวยอุเบกขาเวทนา ก็รู้ชัดว่า อุเบกขาเวทนานั้นเป็นของไม่เที่ยง และเป็นเวทนาที่เรา มิได้มัวเมาเพลิดเพลินอยู่ ดังนี้ ภิกษุนั้น ถ้าเสวยสุขเวทนา ก็เป็นผู้ปราศจากกิเลส อันเกิดจากเวทนานั้น เป็นเครื่องร้อยลัดแล้ว เสวยเวทนานั้น ถ้าเสวยทุกขเวทนา ก็เป็นผู้ปราศจากกิเลส อันเกิดจากเวทนานั้นเป็นเครื่องร้อยรัดแล้ว เสวยเวทนานั้น ถ้าเสวยอุเบกขาเวทนา ก็เป็นผู้ปราศจากกิเลส อันเกิดจากเวทนานั้น เป็นเครื่องร้อยรัดแล้ว เสวยเวทนานั้น ภิกษุนั้น เมื่อเสวยเวทนา อันมีกายเป็นที่สุดรอบ ย่อมรู้ชัดว่า เราเสวยเวทนา อันมีกายเป็นที่สุดรอบ เมื่อเสวยเวทนา อันมีชีวิตเป็นที่สุดรอบ ย่อมรู้ชัดว่า เราเสวยเวทนา อันมีชีวิตเป็นที่สุดรอบ เธอย่อมรู้ชัดว่า เวทนาทั้งปวง อันเราไม่เพลิดเพลินแล้ว จักเป็นของเย็นในอัตภาพนี้นั่นเทียว จนกระทั่งถึงที่สุดรอบแห่งชีวิต เพราะการแตกทำลายแห่งกาย ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนประทีปน้ำมัน ได้อาศัยน้ำมันและไส้แล้ว ก็ลุกโพลงอยู่ได้ เมื่อขาดปัจจัยเครื่องหล่อเลี้ยง เพราะขาดน้ำมันและไส้นั้นแล้ว ย่อมดับลง นี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้น คือภิกษุ เมื่อเสวยเวทนาอันมีกายเป็นที่สุดรอบ ก็รู้ชัดว่า เราเสวยเวทนาอันมีกายเป็นที่สุดรอบ ดังนี้ เมื่อเสวยเวทนาอันมีชีวิตเป็นที่สุดรอบ ก็รู้ชัดว่า เราเสวยเวทนาอันมีชีวิตเป็นที่สุดรอบ ดังนี้ ภิกษุนั้นย่อมรู้ชัดว่า เวทนาทั้งปวงอันเราไม่เพลิดเพลินแล้ว จักเป็นของเย็นในอัตภาพนี้นั่นเทียว จนกระทั่งถึงที่สุดรอบแห่งชีวิต เพราะการแตกทำลายแห่งกาย ดังนี้